สวัสดีครับ เมื่อวานไปเมือง Chilca นะครับ ไปกัน 3 สถานทูตไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไปเพื่อดู Eco-Industrial Park นะครับที่เมือง Chilca จริงๆไม่ไกลนะครับ ถ้าเทียบกับของไทยก็เหมือนแบบไป เลยรังสิตไปนิดนึงนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยตอนนี้ถนนก็ ถือว่าโอเคเป็น Pan American Highway นะครับ ระหว่างทางเนี่ยถ้าดู บ้านเมืองเป็นแบบนี้นะครับ ทะเลทรายตึก สร้างด้วยอิฐแดงนะครับ แบบนี้ดูสภาพเป็นเหมือนอยู่ในทะเลทราย นี่เป็น เมืองบนทะเลทรายกรุงลิมานะครับ ต้นไม้ไม่มี ข้างทางก็เป็นแบบนี้ก็ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วพอไปถึง ทาง Industrial Park ก็พานะครับ พาวิ่งดู ข้างใน ตอนนี้ก็มีบริษัทต่างๆ อยู่ประมาณ 10 บริษัทนะครับ โดย ก็พยายามที่จะเชิญชวนบริษัทต่างๆ ให้เข้ามานะครับ พื้นที่ 500 เฮกตาร์นะครับ 500 เฮกตาร์ก็ถือว่าใหญ่มาก ใหญ่ นะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะ ก็เป็นเหมือนแบบทะเลทรายเช่นกันนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่ติดกับภูเขาที่เปรูก็คล้ายกับไทยในเรื่องของระบบ หรือว่า land regime ก็ค่อนข้างจะ complex เหมือนกัน บางทีก็มีเรียกว่า title deed บางที่ก็อาจจะไม่มีนะครับ คือคนที่มี title deed หรือว่าโฉนดก็คงเป็นคนยุคแรกๆที่ไปบุกเบิกนะครับ ดูสภาพก็โอเคนะท้ายสุดให้ดู lunch box ที่ได้รับมา